สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปดูเส้นทางการเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศไทยของเรา ประเทศเรามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก แถมยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอีกด้วย พูดถึงเรื่องการเมืองประเทศไทย เราเคยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาหลายรอบ ตั้งแต่สมัยที่กษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาด จนมาถึงระบอบประชาธิปไตยแบบปัจจุบัน จุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทย ก็คือการปฏิวัติในปี 2475 ซึ่งทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก หลังจากนั้นประเทศไทยก็เจอกับการปฏิวัติและรัฐประหารหลายครั้ง ซึ่งส่งผลต่อทั้งการเมืองและสังคม แต่ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง คนไทยก็ยังมีความหวังและฝันที่จะพัฒนา ประเทศให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ด้านการเป็นอยู่ประเทศไทย มีความหลากหลาย ทั้งวัฒนธรรมและวิถีชีวิตคนไทย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตและวัฒนธรรมของเรา นอกจากนี้ เรายังมีเทศกาลและประเพณีดีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อย่างเช่นสงกรานต์ลอยกระทง และการบวชช่วงหลายปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจและเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ทำให้วิถีชีวิตของคนไทยก็เปลี่ยนไปด้วยคนรุ่นใหม่ มีโอกาสเรียนรู้และทำงานที่หลากหลายมากขึ้น แต่เราก็ยังคงรักษาคุณค่าและประเพณีดั้งเดิมของเราไว้ การศึกษาและเข้าใจประวัติศาสตร์ของเราเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเราทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของประเทศไทย ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Finishing 8 to 9, tell me it's the perfect time. Told you I'll be waiting, hiding from the rainbow.